สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำความรู้จักแท่งเทียนนะฮะสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะไอ้ที่กราฟอ่ะผมวาดรูปเลยเนาะ กราฟที่มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยตึ๊ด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 อะไรพวกเนี้ย และภายใต้กราฟเนี่ยนะครับ มันก็จะมีแท่งๆสีแดงสีเขียวอยู่อย่างเงี้ยฮะ มันคืออะไรนะครับเนี่ยยาวๆมั่งสั้นๆมั่งมีไส้บ้างเหมือนตรงเนี้ยนะเหมือนพวกนี้เหมือนตรงนี้ฝั่งนี้เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เริ่มจากแท่งเขียวแท่งนี้นะครับ แท่งเขียวแท่งนี้ คุณเห็นเนื้อเทียนข้างล่างไหมนี่นี่นี่นะครับ อันนี้คือเนื้อเทียนสี่เหลี่ยมเนี่ยคือเนื้อเทียน นะครับ เริ่มเปิดตลาดเปิดตลาด สมมุติเปิดที่ สิบ บาท นะเปิดที่ สิบ บาทนะ ราคาเปิดอยู่ตรงนี้ ระหว่างวัน มันก็วิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆมีลงไปข้างล่างบ้างนะฮะ ขึ้นไปข้างบนบ้าง ลงไปข้างล่างก็ไปเก้าบาทขึ้นไปข้างบน ไปสิบสองบาท แต่จบวันนะครับจบวันมาปิดที่สิบเอ็ดบาท ที่พูดผมพูดนี่คือ time frame day เดี๋ยวเรื่อง time frame เดี๋ยวอธิบายนะฮะให้เข้าใจภาพก่อนว่าเห็นหนึ่งแท่งเทียนของ time frame day เป็นไงนะฮะ ปิดสิบเอ็ดบาท อ่าเห็นไหมเปิดสิบบาทปิดสิบเอ็ดบาทเป็นแท่งเขียวนะครับ ก็ได้แท่ง เทียนรูปนี้ออกมานะครับ ก็อ่านค่าได้ว่า วันนี้ ราคาเปิดของหุ้นตัวนี้เปิดที่สิบบาทนะครับเปิดที่สิบบาท มีทำโลฮะโลเราเรียกว่าอะไรครับไส้เทียนนะครับไส้เทียนอันนี้เนื้อเทียน ทำโลที่เก้าบาท ระหว่างวันมีไปทำราคาสูงเลยนะฮะ แต่จบปิดท้ายด้วยสิบเอ็ดบาทไอ้ราคาสูงสุดอ่ะเป็นไส้เทียนบนนะครับ แล้วก็ปิดที่สิบเอ็ดบาทนี่คือแท่งเขียว อ่านค่าแบบนี้นะครับ ชำเลืองดูข้างบนฮะนี่แบบนี้นะครับมีหลายทรงเลยแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีนะฮะ มีหลายแบบนะครับ ต่อไป แท่งแดงอ่ะ แท่งแดงคือ เปิด แล้วตอนปิดต่ำกว่าเปิด วันที่ตลาดลงแรงๆอันนี้จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อ่ะ ราคาเปิด เปิดมาที่สิบบาทนะครับตรงนี้เปิดมาสิบบาทระหว่างวัน อ่ะมีลากขึ้นไปก่อน ลากขึ้นไป ลากขึ้นมา ถึง สิบเอ็ด บาท ตบลงมานะครับ ตบลงมาต่ำสุด ที่ราคา แปด บาท แล้วกลับมาปิดได้ที่ราคา เก้า บาท อืม จะเห็นว่า ตามแท่งเทียน เห็นไหมฮะ เปิด สิบ แล้วมาปิดที่ เก้า บาท นี่ราคาปิด นี่คืออะไรฮะ ไส้เทียนเหมือนกัน ไส้เทียน อืม อันนี้เนื้อเทียน เข้มเลย อืม เราก็จะเห็นแบบเนี้ยนะครับ ส่วนไอ้ตัว ตัวด้านนี้ อ่า ข้างบนนี่ นี่เนี่ย ไอ้ที่มันเนี่ย โดจิ ราคาเปิดราคาปิดเท่ากัน เปิด สิบ ปิด สิบ บาท อะไรเงี้ย เป็นโดจิ แล้วเดี๋ยวขยายอธิบาย ต่อ ลองทดลองดูนะครับ ถ้าให้ขยายความ จากแท่งเขียวนะฮะ ว่าเป็นกราฟ ผมวาดมุมล่างละกัน ยังมีพื้นที่อยู่นะครับ ราคาเปิดมาที่ สิบ บาทนะครับ ตึ๊ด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  ขึ้นไปนะฮะ ขึ้นไป จนถึง สิบสอง บาทนะครับ แล้วก็ ตบลงมานะฮะ โดนระหว่างวันลงมา เก้า บาท สุดท้าย กลับขึ้นไปปิด ที่ สิบเอ็ด บาทได้นะครับ เป็นภาพนี้นะครับ ก็จะได้แท่งแท่งเขียวรูป รูปนี้ออกมานะครับ สีเขียว สีเขียว ต่อไปภาพ แท่งแดงนะครับ เปิดมา สิบ บาท ตืด แล้วก็ทำราคาต่ำลงนะฮะ มี กับตัวสูงขึ้น แต่สุดท้ายปิดต่ำ เป็นท่านี้ก็ได้ ก็แท่งเทียนก็ออกมานะอันนี้เท่าไหร่เปิด สิบ ไปต่ำแปด ลากไปสูงสุด โอ้โห สิบเอ็ด นะฮะ แต่มาปิดต่ำที่ เก้า บาท นะครับ ก็เกิดแท่งเทียนนี้ขึ้นมา ตึงตึงตึง อืม ประมาณนี้ก่อนนะครับ ลองดู อันนี้ง่ายๆนะครับ